ปลาสลิดทอดไข่ต้ม ตำบักถั่ว ตำถั่ว ไข่ต้มปลาสลิดทอด แนวอยู่แนวกิน แซ่บๆนำกันครับแนวอยู่แนวกิน อ้าว
อืม สวัสดีค่ะ มามื้อนี้มากินข้าวนำกันตำบักถั่ว ตำบักถั่ว แล้วก็ปลาสลิดกับไข่ต้ม มามาแล้วก็มีผัก
สวัสดีครับผมพอเสือฮักเด้อลูกอีสาน มาครับพี่น้องกินข้าวนำกัน ปลา
ตำบักถั่วแซ่บๆ
สลิดทอด ตำถั่วพี่น้องนี่เลย กินข้าว โอ้ อันนี้น้ำชาพี่น้อง ตำถั่ว แซ่บๆนำกันพี่น้อง น่าอยู่น่ากินบ้านๆเฮา อันนี้อาหารว่าง ว่างเปล่าเลย ตำบักถั่ว ไข่ต้มถุงเมดีนะของเรา เสียทีแต่บ่มีน้ำมะพร้าวเนาะ
บ่ได้ซื้อมา บ่ได้ซื้อน้ำมะพร้าวมา
จั่งใดก็มาเด้อพี่น้องกินข้าวนำกัน บ่ว่าสิอยู่ใกล้อยู่ไกลบ่ว่าอยู่ไส ทุ่งไร่ทุ่งนาบ้านเรา ในกรุงเทพกรุงไทย ผัก ผักเมืองหนาวตัวนี้
เช้านี้กรอบกรอบ กรอบไหม สลัดแก้ว
ไข่แดง เพิ่มพลัง อยู่จั่งซี้ล่ะครับพี่น้อง เฮ็ดงานแล้วเราก็มาหาอยู่หากิน กินไปตามนี่ล่ะครับ อยู่ในเมืองในนาเราก็ได้ มัน บรรยากาศมันสิแตกต่างกับอยู่บ้านแหน่ สถานที่ก็อัตคัดจั่งซี้ล่ะครับพี่น้อง ไปไสมาไสก็ยากแหน่ เพราะว่าเป็นเทิง หม้องเฮ็ดงาน เป็นเทิงหม้องอยู่หม้องเซา เป็นเทิงหม้องกิน
ไข่
ครับแคบไปก็จั่งใดก็ขอโทษขออภัยเด้อพี่น้องเป็นหกๆจั่งใดก็ได้ กินผัก ข้าวเหนียวก็บ่ได้นึ่งมื้อนี้ซื้อเอา นี่พี่น้อง สิบบาท
เคยกินมาเริ่มสิเผ็ดแล้วเนี่ย
ข้าวเหนียวก็มีอยู่ดอกพี่น้อง แม่เพิ่นฝากมาให้อยู่เพิ่นคิดฮอดพี่น้องเพิ่นคิดฮอดคิดถึง เพิ่นฝากมาให้ยามลูกบ่ได้อยู่ได้กิน อยู่ในโควิด ยามกินแนวกินจั่งซี้คิดฮอดอีพ่ออีแม่อยู่บ้านเด้เนาะ เพิ่นจ้ำแต่เพิ่นมักจ้ำแต่ส้มปลาน้อยตั่ว ส้มปลาน้อยยามมื้อเช้า พ่อตู้มักจ้ำแต่ส้มปลาน้อย ซอยบักเขือคืนใส่ตะไคร้ลง มันจ้ำอยู่หั้นเบิดมื้อ
อาหารบ้านเราเนาะ
ผักเพิ่นก็บ่ยากเพิ่นปลูกนำข้างรั้วข้างเรือนเพิ่น แต่ว่าแม่ตู้เพิ่นบ่ได้นั่นดอกเพิ่นบ่กิน เพิ่นกินหยัง ปลาทูปลา แล้วโต ยากก็ยากนำหลานน้อยเพิ่นเนาะ ยามอยู่ยามกินจั่งซี้ล่ะครับพี่น้องคิดฮอดบ้านฮอดช่องเรา คิดฮอดอีพ่ออีแม่คิดฮอด ผู้เฒ่าผู้หยังอยู่นำบ้านเรา ยามลูกยามหลานมีแนวกินจั่งซี้ อยากให้เพิ่นได้อยู่ได้กินนำ ตำบักถั่วพี่น้องแซ่บอยู่ กินแล้วมีพลังสู้กับมันอิ่มบ่เฒ่า
อิ่ม พอแล้ว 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 คลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้ก่อนเด้อจ้า พ่อเสือกับแม่เสือฮักเด้อลูกอีสานก็กล่าวคำว่าสวัสดีค่ะ อย่าลืมกดไลก์กดแชร์กดติดตามให้แหน่เด้อจ้า
สวัสดีครับพ้อกันคลิปหน้า